สวัสดีครับเจอกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นรุ่น WA นะฮะ200 รุ่น 3 นั่นเองนะครับนี่นะฮะเป็น KOMATSU 200 รุ่น 3 นะแน่นอนตัวนี้ก็เป็นรุ่น 3 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะฮะอีกตัวหนึ่งเลยของเจ้าตัว KOMATSU ตัวนี้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่ารุ่น 3 เนี่ยเขาจะเด่นจะดังเรื่องการใช้งานของเขาเนี่ยที่ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะแล้วก็มีความแบบดูแลรักษาง่ายนะฮะใสอึดถึกทนนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ ตัวนี้นะครับเพิ่งมาใหม่แล้วก็ตามสไตล์รถตัก 200 เลย ตัวนี้เขาจะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่2คิวนะครับแบบนี้นะนี่บุ้งกี่2คิวนะครับสภาพบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มนะไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับเนี่ยนะฮะแกมเกิมสวยหมดนะครับแขนเขินนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ200 รุ่น 3 ตัวพิมพ์นิยมนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่กำลังตามหานะรีบจับรีบจองได้เลยนะครับเพราะว่ารุ่น 3 ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะฮะตัวนี้นะครับเริ่มหมดแล้วนะฮะ เนี่ยนะขนาดยางก็แน่นอนจะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 17.5 25 นะครับซึ่งเบอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์มาตรฐานเลยนะฮะของเจ้าตัวรถตัก 200 แบบนี้นะครับนี่นะฮะหล่อมากนะครับแล้วก็ส่วนในของเกียร์นะฮะก็แน่นอนเป็นรถตักที่เน้นการใช้งานง่าย และก็ดูแลง่ายนะในส่วนของเกียร์ของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ torque นั่นเองนะครับเกียร์ torque นะฮะบ้านๆเลยนะฮะดูแลง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์ของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะฮะแห้งนี้หมดนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแห้งดีมากๆนะครับด้านข้างของเขาก็แน่นอนนะจะตีตา 200 บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องกันในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะเครื่อง 6 สูบเทอร์โบนะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ 6D 102 นะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะฮะหน้าตาฝั่งเทอร์โบก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าครับนี่นะฮะด้านหลังก็จะตีตา KOMATSU บ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะสีเหลืองคาดเทาแบบนี้เลยหล่อมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับ นี่นะฮะสภาพเครื่องของเขาเนี่ยมาแห้งสวยดีทุกจุดนะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแห้งดีหมดเลยนะครับแล้วก็เสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ทำงานได้แน่นแล้วก็นิ่มดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะครับออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะฮะนี่นะครับแขนเขินสวยหมดนะโอเคอันนี้ก็เป็นสภาพรอบคันของเขานะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มและก็แรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไป นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะอันนี้ก็เป็นหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA 200 รุ่น 3 คันนี้นะครับผมนี่หน้าตาภายในก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะฮะ พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้เกียร์เนี่ยจะมี4เกียร์นะครับตามไซเกียร์ torque นะเดินหน้า4แล้วก็ถอยหลัง4ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ control นะฮะตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นระบบ control เดียวแบบนี้นะครับขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาคว่ำหงายแบบนี้นะเดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูก่อนนะครับนี่นะฮะโอ้โหปั๊มนิ่มมากนะครับลูกค้าครับกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของความไวนะฮะในการทำงานเนี่ยก็ถือว่ายังทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากนะครับนี่นะฮะ ปั๊มแรงทำงานได้ไวตามไม้ตามมืออยู่นะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะครับ นี่ดึงเบรกมือตรงนี้จิ๊บ เดี๋ยวจะลองไล่ให้ครบ4เกียร์เลยนะครับ นี่ฮะอันนี้เดินหน้าเกียร์1นะครับ2นะครับ3นะครับ แล้วก็เกียร์4นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลองถอยหลังกันบ้างนะครับเริ่มที่เกียร์2นะครับ 2นะครับ3แล้วก็เกียร์4นะฮะ ปึ๊บ ในส่วนของเกียร์เนี่ยใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะลูกค้าครับตั้งแต่1ถึง4เลยนะครับใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะแล้วก็นี่โอ้โหดูนะครับผมลองลากเกียร์4นะครับเนี่ยนะฮะก็แป๊บเดียวนะฮะไม่ต้องรอรอบอะไรนานเลยนะครับแป๊บเดียวมาเลยนะตัวนี้นะครับ ในส่วนของเกียร์เนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงแล้วก็ตอบสนองได้ไวดีมากนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะเฟี้ยวเลยนะครับพวงมาลัยนี่ก็ยังทำงานได้นิ่มดีมากๆนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ความคล่องตัวเนี่ยยังถือว่ายังคล่องตัวดีมากๆนะตัวนี้นะครับนิ่มนะเกียร์เกิงแรงปั๊มแรงนะครับตัวนี้นะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะแล้วก็เป็นสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA200 รุ่น 3 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถตักตัวพิมพ์นิยมนะฮะ KOMATSU WA200 รุ่น 3 คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยให้ลูกค้าได้เห็นภาพกันชัดทุกซอกทุกมุมของเขานะครับส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสดมากๆนะแห้งสดดีทั้งคันเลยแล้วก็ในส่วนของเครื่องปั๊มเกียร์เนี่ยก็ทำงานได้แน่นครบแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับตัวรถตัก KOMATSU WA200 รุ่น 3 คันนี้นะฮะและก็ในส่วนของค่าตัวของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ